สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ สดุดีบทที่ เก้าสิบแปด ข้อที่ สี่ บอกเราว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์จงโห่ร้องด้วยความ ยินดีและร้องเพลงสดุดีเช้านี้เราจะมานมัสการพระเจ้าร่วมกัน มานี่เป็นเวลานมัสการพระเจ้า มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาเธอไว้ดวงใจ มา นมัสการอย่างที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มาสักวัน สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกคนจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าจะเป็นของบรรดาผู้เลือกและรับพระองค์มาให้เรามานมัสการพระเจ้าของเรามา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการอย่างที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าสักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกคนจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าจะเป็นของบรรดาผู้เลือกและรับพระองค์สักวัน สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกคนจะก้มกราบลง และทรัพย์สมบัติล้ำค่าจะเป็นของบรรดาผู้เลือกและรับพระองค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาเธอไว้ดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา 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 ให้เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรา และสักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา ใช้เวลานี้จะใคร่ครวญถึงความรักของพระเจ้าที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับตลอดหนึ่งอาทิตย์ ตลอดหนึ่งปี ตลอดเวลาที่ผ่านมาของเรา ขอบคุณสำหรับความรักของพระองค์ แม้ว่าวันนี้ เราอาจจะ หลงหายจากทางของพระองค์ไปบ้าง อาจจะดื้อไปบ้างทำตัวไม่น่ารักสำหรับพระองค์ แต่พระเจ้ายังทรงรักเรา แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตราย เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ เล้าโลมปลอบโยนข้าพระองค์ เวลานี้เราจะมานมัสการ พระเจ้าที่รักของเราพระบิดาของเรา พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรักที่ไม่สมควรได้รับ มันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใด อธิบายได้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้เจอเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ไกลๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายใน จะไม่รู้กันทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ สรรเสริญนมัสการพระบิดาที่รักของเรา พระบิดาที่รัก แม้กระทั่งวันนี้ใช่แล้วพระองค์ ยิ่งนึกทุกทียิ่งคิดทุกทียิ่งซาบซึ้งใจ จากที่ไม่เชื่อในรัก ไม่คิดแม้แต่ยอมรับ แต่พระองค์กลับหล่อจนลูกปราบด้วยรักที่มีให้ โอ้สรรเสริญพระองค์ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้เจอเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายใน ทำให้รู้เห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ สำหรับการทรงเรียกของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราไปเลย ขอบคุณพระองค์สำหรับความเอ็นดูที่พระองค์ทรงเอ็นดูชีวิตเรา ร้องนมัสการพระเจ้าร่วมกัน จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้เจอเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้รู้เห็นทางข้างหน้า ขอขอบคุณพระองค์จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ
เอเมนพี่น้องครับเรา ขอบคุณพระเจ้านะในช่วงเวลานี้อีกครั้งหนึ่ง นะที่เราได้มีโอกาส มานมัสการพระเจ้ามีโอกาส ฟังถ้อยคำของพระเจ้าในช่วงเวลานี้ ในพระธรรมสดุดีเนี่ยพี่น้องครับถ้าเราไปดูในสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ย ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เนี่ย เป็นตอนที่ดาวิดเขาต้องการบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ลี้ภัยในชีวิตของเขา ทรงเป็นกำลัง ของเขาในยามทุกข์ยากลำบาก ซึ่งแน่นอนพี่น้องครับในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย หลายครั้งหลายคนอาจจะต้องเจอกับปัญหา ในหลายเรื่อง ต้องเจอกับความเหน็ดเหนื่อยเจอกับความท้อใจ มีความคิดต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมาย จนไม่มีทางออก ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตในหลายๆครั้ง ซึ่งเราจะเห็นว่าแม้แต่กษัตริย์ดาวิดเองเนี่ยพี่น้องครับ เขาก็ยังมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ดาวิดบอกว่าในขณะที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาต้องเผชิญกับความยากลำบากทั้งกายทั้งใจในชีวิตของเขา เขามองว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเขา ถ้าเราดูในสดุดีบทที่ห้าสิบหก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ยดาวิดพูดถึงความยากลำบากที่เขาเองต้องทำที่เขาต้องเจอ ทำให้เขาเองต้องเผชิญปัญหาหลายอย่างแล้วเกิดความกลัวเกิดขึ้นครับ เราจะเห็นสิ่งที่เขาทำเนี่ยในข้อที่สาม เขาเปลี่ยนความกลัวเนี่ยเป็นการไว้วางใจในพระเจ้าครับ เขามอบภาระมอบปัญหามอบเรื่องราว ไว้กับพระเจ้า สุดท้ายเนี่ยพระเจ้าช่วยเขาออกจากความย่ำแย่ออกจากปัญหาที่เขาเนี่ยต้องเผชิญ พี่น้องครับ เราจะเห็นว่าเมื่อดาวิดเขาต้องเผชิญกับปัญหาเนี่ย แต่เขาสามารถไว้วางใจในพระเจ้าของเขาโดยปราศจากความกลัวครับ เป็นเพราะว่าเขามองว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยสำหรับชีวิตของเขามองว่าพระเจ้าทรงเป็นกำลังสำหรับชีวิตของเขา ดังนั้นขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเราพี่น้องครับ ที่เราจะให้พระเจ้าของเราเนี่ยเป็นที่ลี้ภัยในชีวิตของเราในยามที่เราเองทุกข์ยากลำบาก ในการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อเราจะเห็นการปกป้องการอวยพรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ ดาวิดบอกว่าอะไรพี่น้องครับแม้ข้าพระองค์จะเดินตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยสำหรับชีวิตของเขาครับ และที่สำคัญ เขาให้พระเจ้าเนี่ยทรงนำเขาครับ และสำหรับชีวิตของเราก็เหมือนกันพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญปัญหาเผชิญกับความยากลำบากในทุกด้านของชีวิตครับ เราจะไม่กลัวอันตรายใดๆครับ เพราะพระเจ้าเป็นคำตอบ และพระเจ้าทรงเป็นทุกอย่างสำหรับชีวิตของเราเมื่อเราเข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าครับ ดังนั้นขอพระเจ้าที่จะอวยพรชีวิตของเราที่เราจะเข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าของเราเพื่อเราจะเห็นการช่วยกู้การช่วยเหลือและกำลังที่มาจากพระเจ้าครับขอพระเจ้าที่จะอวยพรเราครับ